สงขลา FC ชนะจุดโทษลพบุรีซิตี้มา 4-3 นะครับเคยเข้ารอบ 8 ทีมมาแล้วด้วยในถ้วยนี้ปี 64 นะครับ มาดูครับสงขลาทีมจากแดนใต้ 63 ครับสงขลา FC 63 ประกบคู่เจอกับมหานครขอนแก่นและได้เล่นในบ้านด้วย เอาละมาดูครับทีมต่อไป ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะครับมีตัวแทนมาเรียนเชิญเลยครับ ลีโอเชียงรายยูไนเต็ด 42 นะครับ เป็นทีมเยือน ทีมต่อไปครับในรอบนี้ได้แก่ กาฬสินธุ์ยูไนเต็ดครับทีมจากเซมิโปรลีกนะครับเปิดบ้านชนะภาชีซิตี้มา 2-0 ในรอบที่ผ่านมา มาดูครับ กาฬสินธุ์ยูไนเต็ด จับได้ 57 ครับ 57 ได้เป็นเจ้าบ้าน ขยับไปเรื่อยๆได้หมายเลข16 นะครับเป็นทีมเยือนหลายๆทีมเนี่ยบอกแล้วอยากเป็นเจ้าบ้านแต่การเป็นทีมเยือน ถ้าฟอร์มดีสักอย่างไม่ต้องห่วงนะครับมีโอกาสลุ้นเข้ารอบต่อไปได้ เกษตรศาสตร์ FC ครับเกษตรศาสตร์ FC มีตัวแทนมาไหมครับ เมืองทองยูไนเต็ดเดี๋ยวลุ้นว่าจะเจอทีมอะไรนะครับขอดูก่อน ยังไม่ทราบนะครับทีมต่อไป ครับ สุโขทัย FC มีตัวแทนมาครับเรียนเชิญเลยครับสุโขทัย FC อดีตแชมป์ร่วมเมื่อปี 2559 ของถ้วยนี้นะครับ สุโขทัย FC สวยมากเจอท่าเรือ โอ้โห ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ แชมป์เก่า เจอกับแชมป์2สมัยแชมป์6สมัยเจอแชมป์2สมัย รวมแล้วเป็น8สมัยเลยนะครับคู่นี้ โอ้โหบิ๊กแมตช์ครับ นี้นะครับ แชมป์5ล้านบาทพร้อมสิทธิ์ในการไปเล่น AFC Champions League นะครับรองแชมป์ได้1ล้านบาท เรียบร้อยนะครับเอาละครับขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน แล้วก็ตัวแทนทุกสโมสรรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนนะครับการแข่งขันฟุตบอลช้างเอฟเอคัพกำลังจะเริ่มต้นขึ้นกัน